นุ่มนิ่มบอกว่าตอนนี้คือแย่หมดทุกทางเหมือนจะตันเลยค่ะ ไม่ตันค่ะ คุณนุ่มนิ่ม
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ไม่มีอะไรตันนะ ทุกทางตันมักมีทางแยก ถ้าเกิดมันไปข้างหน้าไม่ได้ ไปทางซ้ายและทางขวา ขอแค่เชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันมีทางออก ในทุกๆวันนี้ การหาเงินไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในมือถือทั้งหมดเลย แล้วทำออนไลน์3เดือนนะ นักหาเงินได้แต่เดือนแรก นักทำออนไลน์3เดือนนักหาเงินได้ตั้งแต่เดือนแรก สิ่งที่ทำเนี่ย นักไม่ได้ทำมานานนะ เพราะว่านักทำธุรกิจส่วนตัว อันอื่นมาก่อน เป็น10ปีแล้ว แล้วก็สิ่งเนี้ยนักทำเพราะว่านักอยากทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่นักรัก แล้วก็นักสามารถมีความสุขกับมันได้ แล้วพอนักรักตัวเองเป็น นักก็รู้สึกว่าอะไรที่มันเราเป็นเราอะ แล้วเราทำแล้วเรามีความสุข แล้วเราสนุกอะ โฟลว์ของเราคืออะไร พอเราหาเจออะ แล้วก็ไปพัฒนาสิ่งที่เราขาด สิ่งที่ขาดคือการพูดกับคน แล้วคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ในอย่างเงี้ย แล้วก็นักก็มาทำออนไลน์เนี่ย ทุกช่องทางนะ 3เดือน นักหาเงินได้ตั้งแต่เดือนแรก TikTok อะ นักหาเงินได้ตั้งแต่เดือนแรกเลย ฉะนั้นน่ะ น่าจะบอกว่าในทุกทางตันมันคือทางออก ในทุกๆสภาวะที่ ในทุกๆทางที่มันเกิดขึ้น น่าจะบอกว่าคนเราอ่ะ ถ้ามันลงจนสุดอ่ะ ขอให้ดีใจว่านั่นอ่ะ ฉันจะขึ้นจนสุดแน่ๆ เชื่อนะเถอะ ขอให้มีกำลังใจ จริงๆ เข้ามาในไลฟ์เนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเจอณัฏฐ์ ขอให้เตรียมปากกากับสมุดมานะทุกคน แล้วจดไปแล้วเอาไปใช้ น่าจะให้ทั้งทริค ให้ทั้ง shortcut ให้ทั้ง how to ให้ทั้งกำลังใจ เอาไปใช้ ถ้าใครอยากเรียนจริงจัง อยากให้สอนเรื่องอะไร การเงิน หรือว่าเรื่องการค้นหาตัวเอง การตั้งเป้าหมาย แต่นะใช้ดวงเข้าไปเสริมนะ ที่สำคัญคือนะเข้าไปในถึงสภาวะจิตใต้สำนึกจิตใจของเรา แต่บอกก่อนว่าณัฏฐ์ไม่ได้จบ NLP ณัฏฐ์ไม่ได้เป็นโค้ชแบบ ไม่ใช่ แต่ที่ณัฏฐ์มีคือณัฏฐ์แค่เข้าใจคน เข้าใจเขาจากสภาวะจิตของเขาจริงๆ นั่นมีแบบนั้น แต่ว่าณัฏฐ์ไม่เอามาขายเยอะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เฉพาะตัวเฉพาะตน แล้วก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้น
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ